พอเฮาใหญ่ขึ้นจั่งรู้ดีว่า เวลาสำคัญกว่าเงินทอง เงินทองถ้าบ่ขี้คร้านมันก็พอหาได้ แต่เวลามีเงินหลายปานใดก็ซื้อให้มันกลับมาใหม่บ่ได้ บ่มีอิหยังสำคัญส่ำครอบครัว ตอนล้มเหลว ตอนผิดหวัง ตอนเจ็บป่วย ก็มีแต่ครอบครัวที่อยู่นำ บ่อินกับความสำเร็จใหญ่โต แต่อินกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในปัจจุบัน บ่คาดหวังบ่ตั้งเป้าหมายหลายเกินไป เพราะรู้แล้วว่ายามล้มมันเจ็บปานใด หันมาเบิ่งแยงเจ้าของหลายขึ้น เพราะรู้ดีว่าบ่มีอิหยังดูแลเฮาดีเท่าเฮาดูแลเจ้าของดอก บ่มียาชนิดใดรักษาเฮาได้ดีเท่ากำลังใจจากเฮาเอง
ตรงนี้มันมีรถจากอัน
การใช้จ่ายก็เปลี่ยนไป ใช้แค่ที่จำเป็น เพราะบ่รู้ว่าเศรษฐกิจสิดีหรือย่ำแย่
ขอส่งยังแบดเด้อ
การมีสำรองไว้นั่นดีที่สุด
สรุป สรุปแค้นปัดหรือแค้นตัด
การเข้าสังคมเริ่มน้อยลง
แคมปัด
เพราะเริ่มอิ่มโต
ฮะ
แคมปัด
กับชื่อเสียง
มันเป็นคนดีบ่ดี
ขออยู่ในมุมสงบสงบแบบธรรมดา
แคมปัดมันเป็นแคม
อ่า
ธรรมดาของเฮาก็พอ
ปัด แคมปัด
รู้จักคำว่าให้อภัย
มันบอดี
แม้ว่าการให้อภัย
อ่า
ของว่าแคมปัดกับว่าแคมปัด
บ่เฮ็ดให้เขามีความสุขแต่มันเฮ็ดให้เฮามีความสุขเพราะเฮาบ่ต้องแบกความคับแค้นใจเอาไว้
แคมปัดจะ อัน ดีย้องหน่อยนี่แหละ
ปล่อยวางกับอิหยังที่คว้าบ่ได้
ดื้อ
เพราะรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างเฮาอยากได้มันมาอีหลี แต่บางเทื่อสิ่งนั้นมันก็บ่แม่นของเฮา
ต้นหอมร้อง
การปล่อยวาง
ตัว
พอหรอก
จั่งเป็นทางออกที่ดีที่สุดสิ่งของเริ่มสะสางหลาย
เอาเร็วตัวลูกว่าจังใด
โอ้ยพอเวิร์กว่าจังได้
กว่าสะสมอิหยังขายได้ขาย อิหยังเป็นประโยชน์กับคนอื่นให้ได้ก็ให้ อิหยังบ่ได้ใช้ก็ทยอยถิ้มไป เพราะเริ่มรู้ว่าของพวกนี้บ่แม่นความสุขที่แท้จริง เรียนรู้และเข้าใจสัจธรรมมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา จักมื้อต้องฮอดมื้อของเฮา บ่ช้าก็เร็ว การฝึกและเตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนดีที่สุดแล้ว พี่น้องเชื่อบ่ครับว่า ถ้าเรายอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นให้ได้ เฮาสิมีความสุข อยู่กับสิ่งที่มี อยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น บ่โก้หรูเกินโต บ่ไฮโซเกินไป อยู่ตามต้นทุนวิถีชีวิตที่เฮาเกิดมา ฝันได้ แต่ถ้าเกิดว่าฝันใหญ่เกินไปเฮ็ดบ่ได้ ก็ต้องปรับขนาดความฝันของเจ้าของ ให้น้อยลง แล้วเริ่มเฮ็ดใหม่ สุดท้ายแล้วคนเฮาเกิดมาเพื่อหาความสุข เศรษฐีอยากให้เจ้าของมีความสุขก็เลยต้องไปหาเงินมาหลายๆ เพื่อซื้อความสุข คนจนก็คือกัน อยากมีความสุข ก็เลยต้องหาเงิน เพื่อซื้อความสุข แต่สุดท้ายแล้ว ความสุขก็คือความสุขครับ สุขตามต้นทุนสุขตามวิถีของไผของมัน
ลบตัวนี้
คนรวยสุข ในแบบคนรวย คนจนก็สุขในแบบคนจน สุขไผสุขมันสุขแตกต่างกัน สุข อยู่ในใจเฮา พี่น้องครับ มันบ่มีอิหยังการันตีได้ดอกว่าคนอายุน้อย สิบ่ตายก่อนคนอายุหลาย คนที่บ่ป่วย สิบ่ตายก่อนคนที่ล้มป่วย มันบ่มีอิหยังการันตีในชีวิตเราได้ครับ ว่าเราสิอยู่หรือไป ชั่ววินาทีเดียวมันอาจสิเปลี่ยนชีวิตเราจากคนธรรมดาปกติ กลายเป็นคนที่บ่ปกติก็ได้ จากคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นคนที่บ่มีชีวิตก็ได้ ในเมื่อเราบ่สามารถการันตีชีวิตเราได้ว่า มื้ออื่นเราสิยังมีลมหายใจบ่ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ถ้าอยากมีความสุขให้ตั้งใจเฮ็ด ตั้งใจเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข เฮ็ดมื้อนี้มีความสุขมื้อนี้อย่าไปคาดหวังอิหยังกับอนาคตมันหลาย ถ้าอยากขยันก็ให้ขยันมื้อนี้มีความสุขมื้อนี้
อาม อาม
ถ้าอยากม่วนก็ให้ม่วนมื้อนี้ บ่ต้องไปคาดหวังว่า
ขอหยังก่อลูก
ปีหน้าสิมีความสุข ปีฮื้อสิมีความสุข เดือนหน้าปีใหม่สิมีความสุข อย่ารอโอกาสมีความสุข เฮ็ดซุมื้อให้เจ้าของมีความสุข ชีวิตกะคล้ายๆกล้องถ่ายรูปเนาะว่าบ่ โฟกัสสิ่งที่สำคัญที่สุด หามุมกล้องที่สวยงามที่สุด กดชัตเตอร์ให้ได้จังหวะที่สุด ถ้าเฮ็ดซุอย่างอย่างดีที่สุด แต่มันยังบ่สำเร็จ ก็แค่ต้องปรับใหม่อีกเทื่ออีกรอบ เฮ็ดซุอย่างอีกเทื่อให้ดีที่สุด ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ บ่มีหยังได้มาง่ายๆ แต่ยังมีโอกาสให้เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนั่นล่ะพี่น้อง เฮาสิหันมาให้ความสำคัญกับครอบครัวในมื้อที่บ่มีไผฮัก และก็หวังดีนำเฮาส่ำคนที่เฮาละเลยมาตลอด ความจอมปลอมของสังคมสิเฮ็ดให้เฮารู้ว่าบ่มีหม้องใดปลอดภัยส่ำบ้าน ความบ่จริงใจสอนให้เฮาเลิกทุ่มเทความรู้สึกให้คนบางคนที่บ่ได้หวังดีกับเฮา ความเห็นแก่ตัวที่เฮาพ้อมาเฮ็ดให้เฮาค่อยๆสร้างกำแพงเป็นเกราะป้องกันเจ้าของ และในที่สุดเฮาก็สิเข้าใจว่าถ้าง่ายเกินไปสิกลายเป็นคนโง่ การเอาตัวรอดคนบ่สนใจคำว่าส่วนรวมเฮ็ดให้เฮารู้ว่าถ้าเฮาเสียสละหลายเกินไป สุดท้ายเฮานี่ล่ะสิเดือดร้อน ความเมื่อยล้าที่ต้องคอยปรับเปลี่ยนเจ้าของเพื่อให้คนอื่นมายอมรับเฮ็ดให้เฮาอึดอัดจนสุดท้ายเฮาสิโหยหาความเรียบง่ายที่บ่ต้องพยายาม
หนึ่งสองสาม
มื้อที่เฮาถูกบีบรัดด้วยความโหดร้ายในสังคมที่มีแต่คนแก่งแย่งชิงดีคดโกงเพื่อเอาตัวรอด พ้อแต่คนสิทับถมยามเฮาพลาด มื้อนั้นเฮาสิรู้ว่าครอบครัวคือเซฟโซนที่แท้จริง ความเรียบง่ายที่บ่ต้องดิ้นรนคือความสุข และคนที่เฮาควรแคร์แล้วก็ให้ความสำคัญ คือคนที่เฮาคอยมองข้ามแล้วก็บ่ค่อยใส่ใจความรู้สึก คนที่ฮักแล้วก็ห่วงใยเฮาที่สุดถ้าเฮาอยู่ฟ้าวกลับมาเด้อ พี่น้องเชื่อบ่ครับว่า ถ้าเรายอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นให้ได้
พ่ออะไร พ่อหนูอะไร
เฮาสิมีความสุข
ยกมือไหว้ด้วย อืม
อยู่กับสิ่งที่มี อยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น บ่โก้หรูเกินโต บ่ไฮโซเกินไป อยู่ตามต้นทุนวิถีชีวิตที่เฮาเกิดมา ฝันได้ แต่ถ้าเกิดว่าฝันใหญ่เกินไปเฮ็ดบ่ได้ ก็ต้องปรับขนาดความฝันของเจ้าของ ให้น้อยลง แล้วเริ่มเฮ็ดใหม่ สุดท้ายแล้วคนเฮาเกิดมาเพื่อหาความสุข เศรษฐีอยากให้เจ้าของมีความสุขก็เลยต้องไปหาเงินมาหลายๆ เพื่อซื้อความสุข คนจนก็คือกัน อยากมีความสุข ก็เลยต้องหาเงินเพื่อซื้อความสุข แต่สุดท้ายแล้ว ความสุขก็คือความสุขครับ สุขตามต้นทุนสุขตามวิถีของไผของมัน คนรวยสุขในแบบคนรวย คนจนก็สุขในแบบคนจน สุขไผสุขมันสุขแตกต่างกัน สุขอยู่ในใจเฮา